เมื่อคืนครับต้องบอกว่ายอมรับนะเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ถือว่าสุดยอดมากๆนะฮะ สั่งเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับยกย่องเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เลยครับบอกว่ายิงกระจุยกระจายนะครับมีพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด รับรู้ถึงสถิติที่น่าสะพรึงกลัวมากๆนะครับเมื่อคืนถือว่าสุดจัดเล่นเก่งโคตรๆนะฮะ ทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับยอมรับสถิติของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับมันช่างน่าสะพรึงมากๆหลังยิงเป็นกอบเป็นกำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมและบอกว่านี่คือพรสวรรค์ที่ติดตัวเขามาตั้งแต่เกิดนะฮะ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับเมื่อคืนกดแฮตทริกใส่แมนยูนะครับและก็ยังเป็นนักเตะคนแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่ซัดแฮตทริกในเกมเหย้า3นัดติดนะครับ3เกมที่เล่นในบ้าน เขาแฮตทริกทั้ง3เกมเลยนะครับถือว่าสุดยอดมากๆเมื่อคืนครับนอกจากเขาจะยิงได้3ประตูแล้วเขายังช่วยแอสซิสต์อีกนะครับอีก2ครั้ง และเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยก็ดีใจที่ได้เห็นฮาแลนด์มีส่วนร่วมกับเกมมากยิ่งขึ้นมากกว่าที่จะรอยิงในกรอบเขตโทษนะฮะ เวลานี้ครับฮาแลนด์ยิงไปแล้วเนี่ย14ประตูจากการลงสนามเพียงแค่8เกมในลีกนะครับถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะแล้วเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็บอกว่านี่คือพรสวรรค์ที่ติดตัวเขามาตั้งแต่เกิดเลยผมไม่เคยสอนอะไรให้กับเขาเลย มาฟังคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าหลังเกมหน่อยเขาบอกว่า ไอ้ยอสถิติเป็นตัวบ่งบอกแล้วเขาทำแบบนี้ได้ตั้งแต่ก่อนจะมาที่นี่ไม่ใช่แนวทางของเราเลยเราพยายามช่วยเขาในแบบของเราล่ะเซนส์ของเราบอกว่าเขาเนี่ยจะกระหายและมีความมุ่งมั่นที่จะแข่งขันอยู่เสมอเป็นสถิติที่น่าสะพรึงกลัวมากๆบอกตรงๆเลย แน่นอนว่าคุณภาพที่เรามีเคียงข้างอยู่กับเขาเนี่ยช่วยให้เขายิงประตูได้สิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เขาทำเนี่ยผมไม่เคยสอนให้เขาเลยสักนิดเมื่อบอลมาอย่างเหมาะสมแล้วเขาเข้าปรีเข้ากรอบเขตโทษวิธีที่เขาขยับหนีเซนเตอร์แบ็กในจังหวะที่ไม่มีบอลเขามีสัญชาตญาณอันสุดยอดว่าบอลจะมาตรงจุดนี้ นั่นมาจากพ่อกับแม่ของเขาเขาเกิดมาโดยมีสิ่งนั้นติดตัวมาและเราแค่ช่วยเขาผลิตสกอร์ สิ่งที่พวกเขาทำในวันนี้เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ทำมาแล้วที่นอร์เวย์ออสเตรียแล้วก็เยอรมนี นั่นคือความจริงเขาเข้ามาและตระหนักว่าว้าวนักเตะเหล่านี้เพื่อนร่วมทีมวิ่งกันเหมือนสัตว์ประหลาดและเราก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกัน แล้วสิ่งที่ผมชอบในช่วงท้ายเกมคือเขามีส่วนร่วมกับเกมเขาบอกว่าผมชอบจับบอล5จังหวะและยิงได้5ประตูผมไม่ชอบแบบนั้นนะผมอยากให้เขาได้สัมผัสบอลมากกว่านั้นเขาเป็นนักฟุตบอลเพื่อทำประตู ผมชอบที่เขาได้มีส่วนร่วมกับหลายจังหวะมากขึ้นแต่อย่าลืมว่าพรสวรรค์ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาคือการส่งบอลเข้าไปตรงตาข่าย อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่มีต่อเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เมื่อคืนนี้นะครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้สุดยอดมากๆครับไม่มีอะไรที่จะต้องพิสูจน์แล้วสำหรับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับ8นัด14ประตูนะครับ สุดจัดประหลัดบอกถ้าประหลัดลาออกบอกเลยว่าสุดจัดนะสำหรับนักเตะรายนี้ครับหน้าไหนก็มาเลยนะครับจอมันบลูน่ากลัวมากๆเลยในเวลานี้สุดจัดนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม